ามสี่
ร้อง
ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ เพลง เพลง
เฮ้ย
เพลงอะไรนะ
เสียงโคตรน่ารักอ่ะ อ่าสวัสดีครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารุณนะครับท่านผู้ชมผมขอคั่นเวลาการดูคลิปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนาะก็เป็นเพราะว่าผมเนี่ย เรียนนะครับผมนะแล้วก็จะจบแล้วนะครับค่อนข้างจะงานเยอะมากเลยนะครับผมนะอืมแล้วก็มีปัญหาทางด้านโทรศัพท์ด้วยแหละประเด็นน่ะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคนผมก็จะลงคลิปเรื่อยๆแล้วแหละตอนนี้เพราะว่าค่อนข้างจะโล่งโล่งโล่งแล้วล่ะ <laughs> นะทุกคนนะก็จะมีคลิปบ่อยๆขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะทุกคนนะถึงแม้จะไม่ได้ทุกวันก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละสองคลิปเอ้ยอาทิตย์ละสองคลิปอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนเนาะก็อย่าลืมที่จะหายกันไปไหนนะครับไปไปชมคลิปกันดีกว่าไป ได้ยินแล้วปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อืมร้องเพลงให้เราฟังหน่อยดิ
โอ้โหร้องเพลงเถาเถาร้องเพลงดิ
เอา เอาลองมาลองมาแบบโคตรเพอจริงโคตรเพอจริง
เอาเพลงอะไร
อืมเพลงที่กำลังฮิตเลยตอนเนี้ย
เพลงยังวะ
เพลงกำลังฮิตเหรอได้
เราจะทำตามสัญญา
ให้ ยู ทู สุดละ เพลง เพลง
เฮ้ยเสียงโคตรน่ารักอ่ะ
เพลงอะไรนะ อะไร
อ่าพี่ชายพี่ชาย ขอขอสักหนึ่งบทเพลง
ร้องได้ไหม
ขอแบบจริงๆเลย
เพลง
เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนเพลงกัน
อะไรเพลง อะไร
แบบ
เพลงอะไร
อ่าเพลงอะไรก็ได้ครับแล้วแต่เลยเอาแบบเอาแบบจริงๆเลยนะผมรู้ว่าพี่แบบ
อะไรก็ได้ได้
ร้องเพลงเพราะ
ได้ยินเสียงบีทปะ
โอ้โห
ได้ยินได้ยินได้ยิน All the sort of beat all the beat เอย
สัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา พอแล้วมั้งไอ้สัส
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกอะไรคือแบบมันเข้ากับบีทนี้เฉยเลยเมื่อกี้ <laughs> งงนะ ไอ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยคือมันมันฟังได้นะเมื่อกี้ <laughs> คิดได้ไง โอ้โห
ไม่รู้อะคิดอะไรในหัว
จ้าบจริงจ้าบ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง
เสียงสั่นค่ะ
อย่าถ่วง
อ่าอ่าพี่ครับพี่ครับ พี่
ในบาง
อ่าพี่ว่าเสียงตอนนี้ผมชัดปะ
ชัดชัดชัดเอาเลยเอาเลย
เอาแล้วเราร้องเพลงเราผมอยากร้องเพลงเราเราเรา
ร้องเลยร้องเลยร้องเลย
เอาเพลงอะไรเดี๋ยว เอ้ย เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทินปีนี้ช้ำเกือบทั้งปีเรื่องความรักไม่ค่อยจะดีเดือนนั้นว่ามันหนาวทุกที พูดเรื่องเขาเดาก็น่าตลกนั่งมองตัวเองอยู่หน้ากระจก เห็นเธอกับเขารักกันจนข้ามปีเอ้ย <laughs>
ร้องเพลงว่ะ
นะ
งั้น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 เอาอย่างงี้ไว้นายเอาแบบเราไม่ต้องใช้บีทหรอกแบบร้องร้องแบบสดๆเลยสดๆเลย
สดๆจากปากอะบักเท่า
โอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเลยร้องเลย
โอเคจัดมา โอ้ไม่ต้องเขินครับเอาเลย
น้องให้ร้องเพลงอะไรก่อน
อืม
เถาเอาเพลงที่กูร้องเป็นแหน่เด้อ
เออเอาแบบร้องร้องแบบเพลงที่แบบเราร้องเป็นเลย
เดี๋ยว
ร้องบ่เป็นจักเพลงเลย
ว่า วันไหนน้องรู้ไหมพี่จะไว้ใจ
<laughs>
โอ้
โอ้ย
ยผมละท้อ
เพลงใหม่แล้ว
พี่จะเลิก
โอ้โห
แอบบอกรักเธอทุกวันได้ยินฉันบ้างไหมเธอ แอบบอกรักที่รำมาได้ยินไหม
บ่ได้ยินมั้ง
เฮ้ยเอาเรื่องนะ อ๋อ
ต่อไปอะ
อ๋อโอเคสุดยอดจริงสุดยอดจริงสั่นแล้ว
ขอเพลงหนึ่งดิขอ
เป็นเหมือนด้านคำ
เสียงมาแล้ว
โอเคก่อนลาจากจัดมาน้องชาย อ่ะเหรอ
หน้าเธอหรือเปล่า
เป็นหน้าเธอเหรอ
อะไรนะคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
เอ้ย โอเค สามสี่
ร้อง
ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว ไปต่อไม่เป็น
<laughs> ก็แบบยังไงวะจันทร์ที่ดูสดใสเหมือนเป็นดังใจเธอหรือเปล่า
แบบเดี๋ยว
หากมันเป็นจริง เธอเก็บเอาฉัน มาใส่ใจ
ก็เพราะว่าเออ
ส่งยิ้มมา
อ่ะพอปะพอปะ
รู้ไหมว่าเธอทำฉันละเมอ
อ่าพี่ถามอะไรดิ
ทำคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ
อ่าไม่รู้คนแย่งเพลงไปเออ
<laughs> อ่าพี่ถามอะไรหน่อยได้ปะ
ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว
โอติ
ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจ
ไม่ต้องชมเขิน
คนนี้ ให้ฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันเจอวันเย็นเย็นมา
<laughs> ไผฟันเหยินบ่คือมึงเด้
<laughs> อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะครับ
โอเคครับเจอกันครับพี่สวัสดีครับผม
โอเคครับเอ้ยก่อนไปพี่ถามอะไรหน่อยดิ คิดว่าเสียงพี่พอใช้ได้ปะ
ใช้ได้ครับ
ได้เพราะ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 มาก
<laughs>
เพราะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับไปละ
เพราะ
อยากให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง
ดาวดวงนั้นคงเป็น
เขาจะได้ไปไหม
อ่าทุกคนครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เนาะทุกคน <laughs> ถ้าผมร้องเพี้ยนหรือว่าร้องไงก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนขออภัยจริงๆนะ <laughs> งั้นคลิปนี้ผมต้องขอลาก่อนนะทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับไปแล้วทุกคนรักคนดูทุกคนนะครับรักมากด้วยอืมมาไปแล้ว